แต่ความโลภของพระโสดาบันเนี่ยจะโลภไปในทางที่อยากมีทรัพย์มากๆเพื่อจะไว้ทำทานเอาไว้ช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้อื่นนั่นคือความปรารถนาดีแล้วก็เจตนาของพระโสดาบัน เพียงแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพระโสดาบันก็จะเห็นทุกข์เห็นโทษของความโลภตัวนี้เนื่องจากว่า ลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันไม่คงที่ เราไม่สามารถจะไปเติมเต็มให้กับคนที่ไม่รู้จักพอ ให้เท่าไหร่ก็ไม่มีวัน พอสำหรับคนเหล่านั้นฉันใดสุดท้ายมันต้องกลับมารู้จัก คำว่าเพียงพอและพอเพียงกับสิ่งที่มีที่เป็น รักษาใจเราให้พอใจกับสิ่งที่มีที่เป็นแม้กระทั่งกุศลที่ทำไว้แล้วให้เจริญให้มากๆคือให้นึกถึงบุญเก่าแล้วเราแผ่ออกไป มันก็เกิดมหากุศลได้โดยที่ไม่ต้องเสียทรัพย์ภายนอกไม่ต้องเสียเหงื่อ
อืม
ในการลงแรง และที่สำคัญที่สุดคือ การรักษาใจให้เป็นกุศล มันเป็นบุญที่สูงกว่าการให้ที่เป็นวัตถุทาน เพียงแต่ว่าวัตถุทานเนี่ยมันก็เป็นข้อสอบวัดใจเราให้รู้ว่าเราเนี่ย ยังมีความโลภคือยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มีอยู่หรือเปล่า แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เรามีความโลภเพื่อที่ไปแสวงหาภายนอกเอามาเติมเต็ม เพื่อให้ใจเราเป็นสุขเพราะนั่นมันคือความหลงที่ทำให้เราเป็นทุกข์ได้